ไว้เดี๋ยวค่อยทำต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ ต่อกันนะครับ เรื่องความแปรปรวนเนาะ ถ้าเกิดใครยังไม่แม่นแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้าก่อนนะครับ ก็จากตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการสุ่มคะแนนสอบใช่ไหมแน่นอนถ้าสุ่มอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นตัวอย่าง นะเพราะฉะนั้นเราก็มาคำนวณเลยเนาะสูตรของเราเนี่ยนะครับความแปรปรวนนี่เขาให้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานด้วย แต่จริงใช้ความแปรปรวนก็จะได้มาก่อนใช่ปะก็เข้าสูตรเลยครับ s เท่ากับ summation i ตั้งแต่1ถึง n ในวงเล็บนะครับก็จะเป็น xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลัง2นะก็คือเป็น summation ของผลรวมในวงเล็บนี้เนาะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยหารด้วย n ลบ1นะครับมาลองคำนวณหา x bar ก่อน x bar ก็เอาข้อมูลทุกตัวเนี่ยมาบวกกันใช่ปะแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล ซึ่งอันนี้มี 8 ตัว ก็บวกกันให้เสร็จครับ ถ้าครูคำนวณไม่ผิดนะ ย้ำนะ ถ้าเกิดครูคำนวณผิดตรงไหนเนี่ยช่วยมาบอกหน่อย เพราะว่า อยากจะทวนแหละ แต่ก็ทวนไปรอบนึงแล้ว แต่กลัวว่าจะพลาดนะครับเผื่อถ้าเกิดนักเรียนช่วยได้ก็มาบอกได้นะครับ หารกันนะครับคำตอบได้ออกมาเป็นเท่านี้เนาะแล้วเราก็เอา x bar เนี่ยไปใช้ได้เลย เพราะนั้นหาความแปรปรวนนะครับ ก็เอาข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยไปลบกับ x bar แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองได้เท่าไหร่มาบวกกันแบบนี้นะครับ ส่วนที่ n ลบ1ก็คือ8ลบ1นั่นเอง แล้วก็คำนวณมาครับนะลบกันแล้วก็ยกกำลังสองแต่ละตัวเนี่ยผลได้ออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนข้างล่างก็เป็น7นะครับข้างบนบวกกันได้ 533.5 หารด้วย 7 ก็ประมาณ 76.21 อันนี้คือความแปรปรวนนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต้องถอดรูทใช่ไหมก็ ถอดมาครับ ก็จะได้ประมาณ 8.73 ครับ ข้อที่เหลือเนี่ยทำแบบนี้เลยนะ อยากให้นักเรียนเนี่ยลองทำด้วยตัวเองนะครับ ข้อที่ 2 เพิ่มมา 1 คนจะทำยังไงนะ คล้ายๆกับคลิปที่แล้วเลย ลองกด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ สมมุติเสร็จแล้วนะ ก็ ใช้สูตรเดิมใช่ปะเอาสูตรที่เราชอบนะครับคำนวณหา x bar ครับ แต่ว่าเพิ่มมาตัวหนึ่งจาก 8 ตัวเนี่ยก็เลยกลายเป็น 9 ตัว นะก็ได้คำตอบประมาณนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย แต่รอบนี้เนี่ย x bar เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลย ก็เท่ากับว่าคำนวณใหม่อะ เพราะฉะนั้นข้างบนนะครับบวกกันได้เท่านี้เนาะหารด้วย 8 นะครับ ได้ 66.75 พอหา อุ้ยขอโทษครับ หาออกมาแล้วก็ตอบแบบนี้ได้เลยนะนี่คือข้อสรุปนะครับ นี่อยู่ทางขวามือ นักเรียนบอกอ้าวแล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต้องหาไหม ข้อนี้เขาถามแค่ความแปรปรวนนะครับ ไปต่อเลยนะ ข้อที่3นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเพิ่มคะแนนให้นักเรียนเนี่ยคนละ 5 คะแนนเท่าๆกัน แน่นอนข้อมูลเปลี่ยนไหมครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ตอบเท่าข้อเมื่อกี้นั่นแหละ นะเพราะว่า ทุกอย่างนะครับ ถ้าเพิ่มเท่ากันเนี่ยการกระจายมันเท่าเดิม ส่วนความแปรปรวนมันก็จะเท่าเดิมไปด้วยนะครับ ขออนุญาตผ่านนะ เอาละมาดูข้อที่ 4 ครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อท้าทายครับ อยากให้นักเรียนกด pause เพื่อลองทำเองดูก่อน <laughs> บางคนบอกไม่ไหวขอให้ครูกั๊กช่วยเลยนะครับ เขาบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยมีการกระจายแบบสมมาตรนะครับ แล้วก็เขาให้ช่วงมานะ x bar ลบไป 3s เนี่ย ไปจนถึง x bar บวกไป 3s เนี่ยเท่ากับเท่านี้ แสดงว่าจากความรู้เรื่องคู่อันดับเนี่ย ถ้าตัวหน้าเหมือนกันเป็นไงกันครับ เท่ากัน แล้วก็ s เป็นส่วนเป็นเบมาตรฐาน x bar เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ เขาให้คำนวณหาอะไรฮะ ให้หา x bar กับความแปรปรวน แล้วก็มาคำนวณก่อนเลย จากตอนแรกนะครับ ก็จับมันไปเท่ากับ 430 เพราะมันคือคู่อันดับตัวหน้าเหมือนกันนะ เป็นสมการที่ 1 ส่วนนี้จับไปเท่ากับ 670 เป็นสมการที่2นะครับ นี่นะ เท่ากัน ทีนี้ก็คำนวณครับครูกั๊กก็เอาสมการที่ 1 บวกสมการที่ 2 เพื่ออะไร เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะบวกกันแล้วหายไป ก็จะเหลือเป็น 2x bar เพราะว่ามี x bar 2 ตัว ส่วนฝั่งนู้นครับบวกกันได้ 1,100 ก็หา x bar เดียวก็ 1,100 หารด้วย 2 ก็คือ 550 ครับ ได้ x bar มาแล้วนะครับ เอาไปแทนในสมการที่ 2 จริงๆ แทนสมการไหนก็ได้เนาะนะครับครูกั๊กก็ไปแทนนะก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่นะ ตรงไหนที่เคยเป็น x bar เปลี่ยนเป็น 550 นะครับ บวกไป 3s เท่ากับ 670 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ 3s ของเราเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็น 120 ก็คือลบกันนะ 2 ตัวนี้ แสดงว่า s เดียวครับก็คือ 40 แต่เขาหาความแปรปรวน เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น s กำลัง2ก็ได้ออกมาเป็น 1,600 สรุปได้แล้วครับ x bar ของเราคือ 550 ส่วนความแปรปรวนก็คือ 1,600 ครับ ผ่านนะ มาลองดูตัวอย่างข้อนี้กัน จริงๆ อันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับที่เคยสอนไปนั่นแหละ อันนี้มันเป็นแบบฝึกหัดแล้วเนาะ ก็ อันนี้เนี่ยมันเป็นช่วง แสดงว่าเราจะต้องหาจุดกึ่งกลางชั้นออกมาก่อน นะครับ จุดกึ่งกลางชั้นก็คือเอาตัวนี้บวกกันแล้วก็หารด้วย2นะ โอเค ทีนี้สูตรเนี่ยมันมีความถี่เนี่ยจำนวนนักเรียนเนี่ยคือความถี่นะครับ เราก็เลยต้องเพิ่มไป จำได้ไหมตรงไหนที่ติด xi เราจะเติม f เสมอนะครับ ก็ใช้สูตรนี้ก็ได้ จริงๆนักเรียนใช้สูตรอื่นก็ได้นะ อาจจะเป็นสูตรที่มีวงเล็บเป็นแบบนี้ ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัด n ทิ้งไป ใช้ f แบบนี้ก็ได้นะ เท่ากัน คือมันจะคล้ายกับข้อเมื่อกี้อ๋อลืม ต้องเอากำลังสองออกด้วย ครับ ใช้สูตรนี้ก็ได้นะใส่วงเล็บแบบที่เราถนัดอะเติม f ไว้ข้างหน้านะ แล้วก็คำนวณเหมือนเดิม แต่ครูจะใช้สูตรนี้ <laughs> มาลองคำนวณครับ อย่างแรกอันนี้คือความถี่เนาะ xi fi fx ใช่ไหม จริงๆจะมี i ด้วยก็ได้นะครับ fi xi นี่นะ ถ้าให้สมบูรณ์มันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครูกั๊กพิมพ์ตกไป ทุกข้อเลย สไลด์หลังจากนี้ลืมพิมพ์ i หมดเลยนะครับ <laughs> โอเค ก็มาคำนวณครับ xi คือจุดกึ่งกลางชั้นนะ อันนี้คือจุดกึ่งกลางชั้นนะครับ บวกกันหารด้วย2นะครับ ตรงนี้ได้มาเป็น2 แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ บวกกันหาร2นะครับ โอเค ต่อมาความถี่คูณ xi ครับ ก็คือจะเป็น 2 อันนี้คูณกันนะครับ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะ คู่นี้คูณกันได้ โอเค จากตรงนี้เนี่ยเราหา x bar ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นจาก x bar นะครับ นี่มันจะมีสูตรนี้อยู่ที่เป็นความถี่ ผลรวมของความถี่คูณข้อมูล แสดงว่าครูต้องหาตัวนี้ใช่ไหม นะส่วนด้วย จำนวนก็คือผลรวมความถี่ แสดงว่าถ้าครูเอา 2 คอลัมน์นี้มาคำนวณก็ได้ เพราะฉะนั้นหาผลบวกก่อน ผลรวมครับ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยจะได้เป็นจำนวนของเราก็คือ 30 ก็คือ n นั่นเอง ส่วนตรงนี้ครับบวกกันนะได้ออกมาเป็น 210 ก็จะได้เป็น 210 ส่วนด้วย 30 ครับ ตัดออกมาก็คือ 7 นั่นเอง แสดงว่าได้ x bar เป็น 7 โอเค ตัวนี้ได้แล้วนะ n รู้แล้วใช่ไหม n รู้แล้วคือ 30 แสดงว่าเหลือ fxi กำลัง2นั้นไปหา x กำลัง2ก่อน ก็คือเอาคอลัมน์นี้ยกกำลัง2นะครับยกกำลัง2มาเรียบร้อย พอยกเสร็จปั๊บมีลั่นด้วย อันนี้คือความถี่คูณกับ xi กำลัง2ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยเอาความถี่คูณกับ xi กำลัง2นี่นะ2อันนี้คูณกัน ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ พอได้แล้วสิ่งที่โจทย์อยากได้คือผลรวมเพราะนั้นครูก็บวกรวมกันนะครับได้ออกมาเป็นเท่านี้ ครบทุกตัวแล้วแทนค่าครับนะ2320 ลบด้วย n คือ 30 x bar กำลัง2ก็คือ 7กำลัง2ส่วนด้วย 30ลบ1เราก็คำนวณอย่างเดียวครับคำตอบที่ได้ก็จะประมาณ 29.31 ครับ ดังนั้นข้ออื่นๆหลังจากนี้ทำเหมือนกันหมดอยากให้นักเรียนกด pause และทำเองไปทีละข้อนะครับ ไปฮะขอโทษอันนี้ยังไม่หมดนี่นะเขาให้หาความแปรปรวนด้วยโทษที อ๋อไม่ใช่ครับความแปรปรวนเราได้มาแล้วครับโอ้โหเริ่มมึนแล้วให้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็เอามันมาทำอะไรครับ รูทนะครับได้ออกมาเป็น 5.41 ครับ ความแปรปรวนคืออันนี้ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคืออันนี้นะโอเค ผ่าน ไปลองทำเองครับ สมมุติว่าเสร็จแล้วเนาะเหมือนเดิมครับหาใช้สูตรเมื่อกี้เนาะหาจุดกึ่งกลางชั้นนะครับจุดกึ่งกลางชั้นมาจากอันนี้ จากนั้นความถี่นะครับคูณกันก็ได้ออกมาเป็นคอลัมน์นี้ จากนั้นหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้นะครับโดยการหาผลรวมของอันนี้นะครับเป็นตัวส่วน และตัวนี้จะอยู่เป็นตัวเศษนะครับหารกัน เรียบร้อยได้ค่า x bar มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาคำนวณ xi กำลังสองก็คือเอาตัวนี้ไปยกกำลังสองนะครับแล้วก็หาความถี่นะครับคูณกับ x กำลังสองก็คือเอา2คอลัมน์นี้มาคูณกันแล้วก็บวกนะ แทนค่าได้ ครับคำตอบได้ออกมาเป็น เท่านี้เลย เพราะฉะนั้นสไลด์หลังจากนี้เนี่ยครูจะกดรัวเพื่อให้เราเนี่ยเช็คคำตอบเฉยๆนะครับเพราะว่าคำอธิบายเนี่ยจะเหมือนข้อเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับจะได้เป็นการไม่เสียเวลาพวกเราด้วย ไปต่อจ้า ข้อนี้เหมือนเดิม นะครับน่าจะข้อสุดท้ายแล้วปะ ลองกด pause เพื่อทำแล้วกด play ไปดูเฉลยครับ ผมเสร็จแล้วเนาะเหมือนเดิมครับหาจุดกึ่งกลางชั้นเอา0บวก9หารด้วย2แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจากนั้นเอาความถี่ไปคูณกัน เนาะก็ได้มาเป็นแบบนี้ หาค่าเฉลี่ยได้นะโดยการเอาอันนี้บวกกันนะได้50เป็นตัวส่วนก็คือ n ของเรานะแล้วก็ข้างบนบวกกันได้เท่านี้นะครับ ฉะนั้น x bar ได้ออกมาเป็น 28.25 ปั๊บมาเอาตัวนี้ยกกำลัง2เห็นปะเหมือนเดิมหมดเลยอะ แล้วก็เอา f ไปคูณกับ xi กำลัง2นะครับได้เท่าไหร่บวกกัน แทนค่าจ้า ไล่เรียงต่อไป ก็จะได้คำตอบออกมาประมาณนี้ครับ เป็นอันเรียบร้อย